โอ้ เจอ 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 นี่ โอ้โห น้ำสวยมากเลย นี่ครับ นี่ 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 ดูครับ เดินมา อยู่ตรงนี้แหละ นี่ โอ้โห ตัวใหญ่ นี่ โอ้โหรอยเดินเยอะมากเลยครับ แต่บางลุ่มก็อาจจะแบบห้อยออกไปแล้วนะ ออกไปแล้วครับ โอ้โห เห็นร่างขาวๆเลยครับนี่ โอ้นี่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  นี่ครับรอยเดินรอยเดิน นี่ ตรงนี้ก็เหมือนเลยครับ อันเดียวกันเปล่า จับดูครับเปิดทีเจอ อันเดียวกันครับนี่ นี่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  ใช่ไหม โอ้โหเดินออกไปแล้ว รอยเยอะเลยครับนี่ โอ้เจออันนี้ นี่ด้วยนี่ด้วย นี่ตัวใหญ่เลย สังเกตดีๆครับนี่รอยเพียบเลยนี่ บางรอยก็ออกไปแล้วนะ นี่นี่นี่ อันนี้ตัวเล็กด้วย น้ำสวยมาก นี่ครับ โอ้โหอุบิเหตุนิดหน่อยครับ โดนบาส ลึกใช้ได้เลย นี่ครับ เลือดไหลเลยเนี่ย โอ้โห เปลือกหอยบาดครับ ห้าต่อครับนี่ นิดเดียว นี่ครับเจออีก ไม่ได้เอาปัตเตอร์มาด้วยครับโอ้โห อีกตัวครับ นี่ มันจะฉายเลยครับฉายปะ โอ้ฉายฉาย ฉายหรือเปล่า โอ้ฉายครับ ไม่มี ยังไม่ได้ไปที นี่ โดนเปลือกหอยบาดเนี่ย มากับนาดาครับ เนี่ย ที่นิ้วเนี่ย
บาดอะไรอ่ะ
บาดที่นิ้ว เลือด
ใส่รองเท้าไหม
ใช่ นี่เลือด ยังไม่
รองเท้าไหม
ใช่
อ๋อบาดที่นิ้วมือ
โอ้ตรงนี้มันฉายเลยนะ แต่จะไปอยู่ตรงไหนครับนี่ ออกไปเลย
ดูดิเยอะไหม
เนี่ย
โอ้ หอยได้ยัง
หอยดาว
อืม
เหมือนจะยังอยู่ครับตัวนี้อยู่ปะ อยู่ นี่ออกไปแล้วยัง ออกไปแล้ว เจอเหรอ นี่ครับตัว นี่ โอ้ใช่ครับ นี่ บางรอยบอนก็เอาออกไปแล้วนะครับนี่ ก็จะมีรอยเที่ยวออกไปแล้วด้วย เดินวนอยู่ตรงนี้แหละครับแป๊บเดียวก็ได้เนี่ยบอนว่า อันนี้อาจจะมี นี่ครับมี อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าบอนเอาออกไปยังเมื่อกี้ ไม่มีหรอ นี่ครับที่บอลได้แล้วในทั้ง ได้หลายตัวครับ นี่ได้เยอะ โอ้โหบอลเดินออกมาข้างนอกแล้วครับโอ้โหสวยสวยงามมากเลย โหเจอหอยนางชอยครับ
นี่นี่หอยขมนี่
หอยขมอ๋อนาดาหอยขมไป
หอยคม
มาครับมาครับลองดู เนี่ย อยู่ในซอกครับ ออกไหม โอ้ได้ครับต้องเอามีดมา
เอามีด
โอ้โหหลุดออกมาแล้วครับนี่ โอ้หอยมือเสื้ออยู่ในนี้ครับนี่ อยู่ในก้อนหินเลย เจออีกตัวครับ โอเคครับเอาออกก่อน หลุดมาแล้วครับ นี่ก็อีกตัวครับนี่นาดาเจอ นาดาเจอทั้งนั้นเลย คว่ำไว้ครับให้มันโต นี่ครับมันเจออีกตัว โอ้โหได้เลือดครับวันนี้ โอเคนะครับ เนี่ยเอาไว้แถวนี้แหละ อันนี้มันจะปล่อยครับ ปล่อยนะ หอยนางชอยครับปล่อยได้3ตัว ให้มันโต นี่ครับได้หอยดาว กับนาดาเก็บหอยขมไปนะครับ ไม่ได้ใช่ไหมปล่อยครับเอาแต่หอยดาว โอเคนะครับเอาไว้เท่านี้แหละพบกันไม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บอลไปก่อนนะ บ๊ายบายครับทะเลสวยงามมากเลยครับ